ความยาว 28
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์มนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox นะฮะกับแบบ BeeSwarm Simulator ครับผม หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมเก็บไอเห็นกับ Grandmaster เกือบจะครบทุกอันแล้วยังมีอีกก็คือไอ quest 8เนาะ Battle 8 Ability 8 กูแบบนี้อันนี้ใกล้จะถึง Grandmaster แล้ว เพราะว่าคือที่ถ้าทำไม่ผิดน่ะ มันใส่ไอ้ Gummy Mask เฉยๆเนาะ เพราะว่ามันจะเก็บกูได้เยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าใกล้จะใกล้แล้ว อีกนิดนึง แล้วก็วัตซูเนี้ยฟาร์มไปแล้วเนาะ เพราะว่า คือผมฟาร์มไปอะที่เราไม่ได้อัด <laughs> คือยังเหลือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ Stump 8เนาะ เพราะว่า Stump 8เนี้ยคือมันยังไม่ได้เก็บไง เพราะว่า วันนี้เราจะเก็บอีแมอันนี้กัน ซึ่ง เพราะว่าผมตีหอยแล้วอ่ะ อันนี้ครั้งที่3แล้ว เพราะว่า ครั้งที่3เนี้ยผมตีไปอ่ะ เพราะว่ามันจะเกิดอีกประมาณ3วัน7ชั่วโมง51นาทียังเหลืออีกนิดนึง สิ่งที่ได้ก็คือ <laughs> อันเดิม River Tail Amulet <laughs> เนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยยังไม่ได้โกไอ Shell Amulet เลย <laughs> ไม่เป็นไร คือว่ามันเพิ่มไอ Honey for Token ได้ อย่างน้อยก็ เยอะอยู่ เพราะว่าดูไอจาก statting แล้วอ่ะ มัน เก็บไอ290อ่ะ จะรีบใช้ไปไหนอะคุณ ยังไม่ทันได้ฟังเลย จะรีบไปไหน เพราะว่า วันนี้จะทำไอภารกิจก็คือไอ Stump 8 Master Stump 8เนี้ยคือมันเก็บไปมันก็ยากอ่ะ ยังไม่ทันฟาร์มเลย อะไรนี่ ยังไม่ทันได้พร้อมเลย <laughs> มา เฮ้ย ยังไม่ทันจะฟาร์มเลย <laughs> รีบใช้ซะละ ออกก่อน ออกฟิลก่อน วันนี้ ก็จะต้องใช้กิตเตอร์แบบตัวเนี้ย ตอนนี้มี4 <laughs> ทำไมมันรีบใช้อ่ะ เพราะว่า ถ้าใช้ไปอ่ะ มันจะเก็บ ขึ้นเนาะ อะไรอ่ะ อันนี้ เราเคยเก็บไปแล้ว อันนี้เลย มันจะเป็น ปึ๊บ โอเค เอาละ เวลาฟาร์มอี Stump แบบดีกว่าเนาะ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ก่อน <laughs> ไม่งั้นอ่ะ คืออันเนี้ยมันเป็นเสียงน่าจะมาจากทีวีเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ มา รีบใช้ รีบด่วน ใช้อะไรก็ตาม มา เตรียมพร้อม มาเซโรบีใช้ไหม ใช้เลย มา ฟาร์มต่อเลย เฮ้ย เริ่มฟาร์มได้เลย ไม่ว่าทำเพลง โซเบอร์แบทใช้ไหม เอ้ย สโนว์เฟสใช้ไหมอ่ะ ใช้ ไม่ใช้ไม่เกิด เนี่ย คือเมื่อกี้อ่ะ เราได้ที่ฟาร์มนาสุพีอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ คือถ้าวางไอ้หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะฟิวฟิวฟิว ใช้แค่ครั้งเดียวจบ อย่างเช่นของแจ็คดราก้อนไทโรบอทเนี้ยได้ไปแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อน ตอนนี้เราเก็บประมาณไอ้หลายพัน อีกแค่แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวขออนุญาตทำการปิดไมค์ดีกว่า จะไม่เคารพ ดีกว่านะ มา ปิดไมค์ เปลี่ยนใจแล้ว มา เราใช้ลูกเต๋าดีกว่า ไม่รู้อ่ะ มันจะช่วยได้เปล่า ขอ Stump Field Clover Field เอามาทำไม ไฮทรี เฮ้ย มันต้องเอา Stump Field ดิ ที่รอบนี้ใช้เยอะไปเก็บอ่ะ เออ นั่นแหละ Stump Field ต้องเป็นของข้า ตอนนี้เหลือ14แล้ว จริง คือเราต้องใช้เพื่อนช่วยอ่ะ แต่เราอ่ะ เรามีแค่เซิร์ฟเวอร์ แต่ตอนนี้มีเซิร์ฟแค่5คน <laughs> ไม่มีใครช่วยฟาร์มไอ้ Stump Field เลย เพราะว่า ทำไมถึงไม่ช่วยเพื่อน เพราะว่ามันตีหอย เพราะว่ามันมีหอยอยู่อ่ะ เพราะว่า แต่ดีนะผมฆ่าไอ้หอยเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นเปลือง อ่ะ มา ลองขายอ่ะ แต่ตอนนี้อ่ะผมเปลี่ยนใจอ่ะ เอา Super Smoothie ใช้ไปเลย <laughs> จะได้อย่างเร็วขึ้น 3 2 1 เออ จะได้เยอะขึ้น หมดเป๊ะเลย Super Smoothie ฉัน สุดยอด Super Smoothie น่าจะเก็บเยอะเนาะ อันเนี้ยคืออันนี้โหดสุดเนาะ แต่ค่าอันนี้มาน่าจะเยอะอยู่เนาะ เพราะว่าน่าจะเยอะไออันนี้แหละ เพราะว่ามันบรรจุเปล่าๆมันเนี่ยน่าจะ63ล้าน อันนี้ได้อยู่ เพราะว่าน่าจะฟาร์มง่าย เพื่อฟาร์มไปอ่ะ แต่ตอนนี้ถึงไงแล้ว 32 โอเค เก็บไปประมาณหลายเยอะแล้ว Stump Field Stump Field ของข้าอย่าเพิ่ง โอ้ย แป๊บเดียวคือเต็มเลย แต่แค่แป๊บเดียวเอง ดีนะพัชโวบีอ่ะมันยังไม่หาย แต่ก็ดีอยู่ แต่ว่าไม่มี แต่ค่าบรรจุเอวัชโวบีน่าจะเยอะ อ่ะ เดี๋ยวขอทำการปิดไมค์สักอีกรอบนึง ถ้าจำไม่ผิดอะไอช่วงเมื่อสักครู่เนี้ย เพราะว่าน่าจะเสียแม่ของผมเอง แต่ว่าอย่าไปซีเรียสเลย <laughs> เพราะว่าแค่คุยอันนี้เฉยๆอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่คุยเน้นๆเฉยๆ แต่ว่าไม่เป็นไร มันเป็นแค่เกม <laughs> เสียแม่ก็ไม่เป็นไร อย่าอายเลยทุกคน มาฟาร์มต่อ ไม่พลาดทำเพลง เนี่ย เฮ้ย มันถึงไหนแล้วเนี่ย น่าจะถึงไอ้ 3,800 ล้านแล้วอ่ะ พยายามต่อไป พอ scatter ก็ โอเคอยู่ มา ฟาร์มต่อเลย อย่างน้อยอ่ะ จะต้องถึง 5,000 ล้านให้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย น่าจะครบแล้ว มา ได้แล้ว มา ทำการพันนี่เวทเลย ผมคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละ เฮ้ย ไอ้สึกก็ครบแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือไอ้ coconut 8S คือเหลือ coconut bat กับ paper bat เราจะต้องอาศัยความพยายามหน่อยเนาะ เราจะ คือจะบอกว่า Super Smoothie มันต้อง craft ยังไง เราจะต้องใช้ ซึ่ง Super Smoothie มันต้องใช้คูณ3คือ Neon Berry Star Jelly Purple Potion นั่น3คือ3อันเนี้ยน่าจะ craft ได้อะแต่ว่ามันยากไปหน่อย เฮ้ย Tropical Drink เนี่ย 6 อันเนี้ยเราต้อง อะไรอะซึ่งไอ้ Purple Potion มันต้อง craft ไอ้ Purple Potion ก่อน เพราะว่า Purple Potion เนี้ยเนี่ยน่าจะ craft ได้ มันต้องใช้ 3 Red Extract 3 Blue Extract 3 กาว 3 อันเนี้ย คือน่าจะ craft อันนี้ไอ้ Super Smoothie ได้ ใช่ ส่วนอีกอย่างหนึงก็คือเราได้ซื้อไอ้ที่ปั๊มน้ำสุพีเรียบร้อย ซึ่งนี่ อันนี้ซื้อไปแล้วเนาะที่ผมไม่ได้อัดไว้ <laughs> มันเป็นที่ปั๊มน้ำเนี่ย มันจะแค่วางแค่อันเดียวถ้าอ่ะ ใครใช้ Snow Machine <laughs> วาง1เบนัส16 power 10 set up 3แล้วก็ rate 1เห็นไหม คือวางแค่ อันเดียวก็ง่ายอยู่แล้ว เราเล่นแต่ไอ Mega Berry มาสักหน่อย มี Magic Bean ไหมครับอ้าว ticket ได้พอดี <laughs> เดี๋ยวเราก็มากับดวง พอโยอย่างนี้ เฮ้ย ที่เซล คนอะ โอ้โห เนี่ย Jelly Bean มันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เลย ได้แต่สิ ticket 3 Royal Jelly จะท่าไพเปิล ได้แค่นี้ เอ้ย เดี๋ยว มา แหวกบูมาได้ยังไง จากการพึ่ง จะให้เหลือ โอเค เก็บหน่อยนะครับ ฮะ spider ฟิว แป๊บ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  เดี๋ยวไหนอะ โอ้โห คือพร้อมกับไอ้ Snow Bear ด้วย ฆ่าได้ยัง โอเคฆ่า โอเค ตีได้อยู่ แต่ได้2 Stinger ยังไม่ทันจะได้เล่นไอ้ Memory Mask ให้เสร็จเลย โซยสโมแบร์ไม่ช่วยแล้ว ก็ไปที่ Memory Mask ก่อน ตัดเราเล่น Memory Mask คร่าวๆก่อน พัก ขอเยอะยี่โอเค เฮ้ย ไพเปอร์อยู่นี่ ทริก <sighs> จบแล้ว เรดแต่ก็ ตีอยู่ เก็ตีมา คลิปนี้ขอจบข้อนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่า ที่ quest สุดท้ายจำได้ไหมอ่ะ คือเราต้องตีไอ้ 1,000 ant Army Ant Giant Ant เนี่ย คืออีก3อันนะยังไม่ครบเลย เราจะต้องเล่นในวอตไอเนี้ยถึงจะครบได้ แต่ตอนนี้เราพักคลิปไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวทำอันนี้แล้ว เดี๋ยวเล่นมดต่อแล้ว ไปละ บ๊ายบาย